มีหมดเลย
ดูสิครับ คือเส้นทางที่เราจะไปเนี่ย มันต้องเดินเข้าไปครับ เราไม่สามารถลงไปข้างล่างได้นะครับ เราจะต้องใช้บันไดนะครับ ผมจะให้ผู้ช่วยของผมลงไปก่อน เพราะว่าผมยังไม่เคยลงไป
และนี่ก็คือน้ำตกช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ก็จะประมาณนี้ ผมก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ฝนก็ตกหนัก ผมก็เลยไม่ได้ไป แล้วก็บรรยากาศณตอนนั้นกับปัจจุบันอาจจะไม่เหมือนกันละ แต่ที่แน่ๆผมมาก่อนที่ฝนจะตกหนัก ถ้าก็ได้ช่วงกลางฤดูฝนเนี่ย แถวนี้เราไม่สามารถที่จะมาอาบน้ำตรงนี้ได้เลย ผมก็เลยมาเที่ยวก่อนเพื่อที่จะได้มาอาบน้ำตรงนี้ และนี่ก็คือจุดที่พีคที่สุดนะครับ เขาว่ากันว่าหากใครมีโอกาสได้มาอาบน้ำตรงนี้แล้ว สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเราจะออกไปจากชีวิตเรา จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิง
เพราะมีฉันมองอยู่
ครับ ตอนนี้เราก็ได้กลับมาพักที่กระท่อมน้อยแล้วนะครับ อยู่กับคุณลุงแล้วก็ทีมงานผมคนหนึ่งครับ คือฝนเพิ่งจะตกวันนี้ครั้งแรกครับ ที่ผ่านมายังไม่ตก
ใช่ไหม เป็นตัวของเราเท่านั้น เข้าใจมันไปเอง
แล้วพบกันใหม่ครับกับ
ใช่ไหม